สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อช่วงเนาะ มาซูมดูกันชัดๆเลย เนี่ยค่ะ เหรียญนี้สวยมากเลยเนี่ย หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตค่ะ นี่พศสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังพลิกนิดนึง นี่ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อช่วงนะคะ นี่ ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องกล่าวถึงเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นพระเกจิดังทางภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ต ที่คนใต้เคารพนับถือกันมากเลย นี่ เห็นไหมคะ เหรียญสวยๆเนาะ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแช่มค่ะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อช่วงค่ะ สวยมาก นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ